สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ถนนเทพาซอยหกนะครับปากซอยถนนเทพาซอยหกนะครับคุณผู้ชมครับ พาทุกท่านนะครับมาชิมโดนัทเนยสดญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับซึ่งร้านอยู่ใกล้ๆกับปากซอยเทพาซอยหกนะครับคุณผู้ชม เทพาซอยหกก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับทางนี้ไปหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วร้าน โดนัทเนยสดญี่ปุ่นก็จะอยู่ปากซอยหกพอดีเลยนะครับนี่ครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า โดนัทเนยสดญี่ปุ่นจะมีเฉพาะสีนี้เลยเหรอครับสีอื่นๆมีไหม
มีสามรสชาติอะค่ะ มีนมเนยมันม่วงแล้วก็ใบเตยค่ะ
มี นมเนยมันม่วงแล้วก็ใบเตยนะครับขายยังไงครับราคา
ใช่ค่ะ ราคา ยี่สิบบาทหนึ่งชุดจะมีสี่ชิ้นนะคะ
อ๋อชุดละยี่สิบบาทสี่ชิ้นเอาผมจะลองชิมตรงนี้เลยอ่ะเอาให้ผมสี่ สี่ชิ้นนะครับทุกรสชาตินะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะลอง
ได้เลยค่ะ
ผมจะลองชิมให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ารสชาตินั้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะ
ให้หนึ่งถุงเรานะคะจะมีกล่องโฟมให้นะคะ
อ่านี่นะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับหนึ่งถุงก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูนะครับเดี๋ยวฉีกออกเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผม อ่าจะฉีกให้คุณผู้ชมดูเลยว่าเป็นยังไงนะครับข้างในที่ว่า
ใส่ใส่ตรงนี้ไหมคะ
หนึ่งชุดนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ อ่าหนึ่งชุดจะมี รสชาติอะไรบ้างนะครับ มีเนย
เนยนม
เนยนม แล้วก็
ใบเตยแล้วก็มันม่วงค่ะ
ใบเตยแล้วก็มันม่วงนะครับคุณผู้ชมอ้าวผมจะลองชิมดูเลยแล้วกันนะครับหน้า ชิมหน้าร้านเลยขออนุญาตเปิดแมสชิมเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อันดับแรกสีเขียวๆนี่คือ
เนยค่ะ
ใบเตยนะครับคุณผู้ชมครับ อืม รสชาติก็จะ นุ่มๆนะครับคุณผู้ชมครับ นุ่มๆแล้วก็
ใบเตย
หอมหอมหอมใบเตยนะครับแล้วก็หวานๆครับ อืม อืม รสชาติดีครับคุณผู้ชมครับอ่ะ ต่อไปอันที่สองมันม่วงครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่แหละครับมันม่วงนะครับ อืม แม่อร่อยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ รสชาติดีมากครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ราคาถูกนะครับ สี่ก้อนยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ร้านจะอยู่ตรงปากซอยถนนเทพาซอยหกนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นป้ายนะครับเทพาซอยหกอยู่ตรงโน้นนะครับแล้วร้านก็จะอยู่ตรงนี้ ที่ร้านเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะ
จากกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่เจ็ดเจ็ดโมงครึ่งค่ะ
เจ็ดโมงครึ่งถึงกี่โมงครับ
ถึงประมาณบ่ายสามค่ะสิบห้านาฬิกาค่ะ
อืมเปิดเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงครึ่งนะครับแล้วก็ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนนะครับคุณผู้ชมบ่ายสามโมง ครึ่งนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับถ้าใครอยากทาน โดนัทนุ่มๆอร่อยอร่อยแบบนี้ก็มาที่โดนัทเนยนมสดญี่ปุ่นนะครับทำไมเรียกโดนัทเนยนมสดญี่ปุ่นครับ
ก็ โดนัทของเราเป็นโดนัทแบบว่าแบบเนื้อนุ่มนะคะ
อืม
มันเนื้อจะไม่แข็งนะคะ
เป็นสูตรของญี่ปุ่นเหรอครับ ก็เห็นชื่อร้านว่าโดนัทเนยเนยสดญี่ปุ่น อ่ามันเป็นแบบญี่ปุ่นเขาก็แบบนี้ใช่ไหมหรือยังไง
อาจจะเป็นนุ่มๆเป็นเนื้อแป้งญี่ปุ่นนะคะ
อืมเออ อ่าผมจะลองชิมดูให้หมดเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่า รสชาติถือว่าดีมากนะครับคุณผู้ชมครับ อืม อืม อืม
ทานเพิ่มได้นะคะ
อร่อยครับคุณผู้ชมครับ ย้ำนะครับคุณผู้ชมครับร้านโดนัทเนยสดญี่ปุ่นสาขาศรีสะเกษนะครับ ตั้งอยู่บนถนนเทพา อ่าปากซอยเทพาซอยหกนะครับ ถ้าวิ่งมาจากหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็จะเห็น ถนนเทพาซอยหกอยู่ขวามือเรานะครับร้านก็จะอยู่ข้างๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ดูวิธีการทอดในกระทะก็ได้นะคะ
อืมอ่ะ นี่ครับคุณผู้ชมครับถ้าใครใครอยากมาทานก็เชิญเลยนะครับน้องก็บอกว่าทอดอยู่ข้างในเหรอครับ
นี่ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ น้ำมันตรงนี้เลยค่ะ
โอ้นั่นนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมพาทุกท่านไป ชมที่ทอดอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่านี่ก็คือวิธีการทอดนะครับคุณผู้ชมครับน้ำมันนี่ใสปิ๊งเลยครับใช้น้ำมันใหม่ตลอดแน่นอนครับนี่คุณผู้ชมดูนะครับใสปิ๊งเลยนั่นก็คือวิธีการ ทอดนะครับอ่าโดนัท เนยสดญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชมครับโดนัทเนยสดญี่ปุ่นครับนี่วิธีการทอด ต้องไฟเบาๆใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ต้องไฟเบาๆค่ะ
อืม
ไฟมันก็จะไหม้นะคะไฟแรงไม่ได้
ถ้าถ้าไฟแรงมันจะไหม้ใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็ดูน้ำมันค่ะ ต้องไฟควรนิ่ง
อืมนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับวิธีการทอดนะครับคุณผู้ชม อ่ะหน้าร้านก็จะอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ อ่าถ้าคุณผู้ชมมาไม่ถูกโทรหาเบอร์อะไรครับเนี่ย
ศูนย์แปดสองสามหกเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดสองค่ะ
อ่านั่นแหละครับคุณผู้ชมครับโดนัท เนยสดญี่ปุ่นทำ รับทำออเดอร์ลงทานด้วยนะครับคุณผู้ชมครับที่นี่ครับคุณผู้ชม ก็เรียนเชิญนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ